บรรยากาศที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ซึ่งในช่วงนี้มีขนมปังแบรนด์ดังมาออกบูธระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ชั้นหนึ่งลานโปรโมชั่นกันอยู่นะครับ ปรากฏว่ายังคงเป็นกระแสฟีเวอร์กันในโซเชียล มีประชาชนและคนที่รับจ้างหิ้วครับมารับบัตรคิวตั้งแต่ก่อนห้างเปิดในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาและต้องนั่งต่อแถวรออยู่บริเวณลานจอดรถนะครับซึ่งทางห้างก็มีการจัดระบบระเบียบการวางแผนจัดคิวและป้องกันโควิดไว้เป็นอย่างดีตามมาตรการของภาครัฐทางเว้นระยะห่างการลงทะเบียนใช้แอลใช้เจลแอลกอฮอล์และวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าไปรับสินค้าภายในห้างนะครับและจะเรียกลูกค้าเข้าไปรับเป็นช่วงๆครั้งละสิบคิวเพื่อลดความแออัดนะครับซึ่งแต่ละชั่วโมงก็สามารถบริการลูกค้าได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอหาดใหญ่และเจ้าหน้าที่ของห้างคอยดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยตลอดเวลาอย่างไรก็ตามนะครับ บรรยากาศ ขณะนี้กระแสเริ่มเบาบางลงแล้วนะครับไม่เหมือนกับช่วง สองสาม วันแรกที่เริ่มเปิดให้บริการซึ่งมีคนไปต่อแถวรอคิวกันเป็นจำนวนมากตามที่ปรากฏในสื่อโซเชียลนะครับเราไปดูบรรยากาศและฟังนายปรีดีปรัชดำรงกิจผู้จัดการทั่วไปห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่บอกถึงมาตรการต่างๆนะครับ
มีกระแสที่เมื่อวานนะครับ ที่คนรอคิวเยอะครับทางทางทางเรามีการจัดการยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วเรามีการวางแผนในเรื่องของการจัดคิวอ่าอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับส่วนภาพที่ออกไปก็เป็นอ่าระเบียบการในเรื่องของการจัดอ่าระเบียบของของคนที่มารอคิวครับผมให้มันมีความเป็นระเบียบมากขึ้นครับพอหลังจากที่เราให้คิวเดี๋ยวแล้วลูกค้าก็อ่ากระจายกลับบ้านไปบ้างอะไรครับเพื่อเดี๋ยวมามารับขนมได้เป็นรอบๆอย่างเงี้ยครับ
เอ่อกี่วันมาแล้วครับที่มีลูกค้ามาเยอะแบบเนี้ยครับ
ประมาณ สองสาม วันครับซึ่งก็จะเป็นในช่วงก่อนห้างเปิดนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการในเรื่องของการจัดจัดระเบียบคิวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับผม
อ่าทางของเราอะครับ อ่าได้ดำเนินการมีการป้องกันยังไงบ้างครับสำหรับลูกค้าที่มาซื้อขนมอะครับ
ครับก็ทำทำทุกสิ่งอย่างอะนะครับในเรื่องของอ่า Social Distancing อย่างเช่นอ่าการเว้นระยะห่างสองเมตรขึ้นไปอะนะครับรวมถึงก่อนเข้าศูนย์การค้านะครับเราก็มีในเรื่องของการลงทะเบียนไทยชนะแล้วก็มีอ่าแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็วัดอุณหภูมิตามปกติครับผมซึ่งตรงนี้เราก็อ่าทำในเรื่องของมาตรฐานที่เราเซตไว้อยู่แล้วครับของเซ็นทรัลครับผม
สองสามวันนี้ขายได้ประมาณกี่กล่องได้นะครับ
สองสาม วันนี้นะครับอืมจริงๆแล้วก็มีจำนวนจำกัดอะนะครับเพราะว่าอ่าของหมดแล้วหมดเลยเราไม่ได้ขายได้ทั้งวันอะนะครับถ้าเกิดว่าสินค้าหมดเนี่ยณณวันแรกๆเนี่ยสินค้าก็หมดประมาณสักอ่าบ่ายสามถึงสี่โมงครับผม ซึ่งตอนนี้ก็อ่ากระแสก็เริ่มเริ่มเริ่มเบาลงมาแล้วนะครับก็ทำให้แบบอ่าสินค้าเนี่ยหมดประมาณสักห้าโมงหรือหกโมงเย็นครับผม คิดว่าน่าจะอีกสักวันสองวันนะครับกระแสก็จะก็จะน้อยลงจะเบาลงเพราะเนื่องจากว่าทุกคนก็ได้ทานขนมที่ที่ต้องการจะได้ทานนะครับที่อยากจะทานครับผม